เจ๊เป้า ขายอะไร ขายอะไร
ขายไก่ขายหมู
ขายไก่ตายเหรอ ขายไก่ย่างขายไก่ย่าง ปากเหี้ยปากเหี้ย
เฮียกูตกใจเลย
มีการตกใจมีการตกใจ
เอ้าตกใจเสียงมึงยังไง
ไม้เท่าไหร่เนี่ย
สิบบาท
ไม้ละสิบบาท
เออ
ทั้งแผง
มีบ้างวะ
ตกใจ ไอ้เหี้ยบอกตกใจ
จ้า
ปัญหาที่จะรีวิวใช่ป่ะ ไม้ละสิบบาทใช่ป่ะ
เออ
ตับป่ะ
หมด
อ้าวตับหมด
เนื้อไก่
ว้าว สุดยอดสุดยอด อร่อยอร่อย พิกัดอยู่ที่ไหนเนี่ยพิกัดอยู่ที่ไหนขายอยู่ที่ไหนอ้าวคุยก่อนดิ
แล้วขายที่ตลาด
พิกัดอยู่ที่สอนอตลิ่งชันเนาะเนาะตลาดนัดสอนอตลิ่งชันเจ๊เป้าเจ๊เป้าลุงแมว ว้าวว้าวว้าว
อร่อยที่สุด
ไม้นี้กินฟรีหรือไงเนี่ย
เออตามใจแล้วแต่
เอาเอาที่สบายใจด้วย
เอาที่สบายใจ
หน้าตาเป็นแบบนี้นะเจ๊เป้า และตลาดเนี่ยมีอยู่แผงเดียวอ่ะไก่ย่างอ่ะ หน้าตาแบบนี้ใจดีครับใจดี
จ้าสามหมดค่ะ
ซื้อก็แถมอยู่ตลอดนะพิกัดอยู่สอนอตลิ่งชัน ตลาดนัดสอนอตลิ่งชัน คือถ้าใครไม่รู้จักเจ๊เป้าลุงแมวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกตลาดนี้แสดงว่ามาไม่ถึง
ใช่
ไหนๆกินฟรีแล้วก็อีกสักไม้หนึ่ง
เอาข้าวเหนียวได้เป็นไง
ข้าวเหนียวด้วยก็ดีนะมันจะอิ่ม โอเค